ครับผมกล้าณรงค์ พรพินิจครับ
กล้าณรงค์วันนี้เจอกับใครเพชรเกรียงไกรอะนะไม่เคยชก
ครับ ไม่เคยครับ
วันนี้ร้อยแต่ร้อย
11ครับ
ล่าสุดเราชกร้อยเท่าไหร่
11ครับ
วันนี้ก็111นะเมื่อเช้ามาเกินมาเท่าไหร่
ใช่ครับ จุดแปดครับ
ผ่านฉลุยไปซ้อมอยู่ที่
ใช่ครับ เกียรติภูเฟื่องครับ
กี่วันซ้อมมารอบนี้
3 อาทิตย์กว่าครับ
เราเป็นมวยฝีมือมวยเข่ามวยยังไง
ฝีมือครับ
ฝีมือเห็นไหมคลิปคู่ต่อสู้ไหมว่าจะตายไหน
เห็น ฝีมือเหมือนกันครับ
ฝีมือกันเราสูงเท่าไหร่ความสูง
167ครับ
น้ำหนักของเราปล่อยๆปีนี้อายุเท่าไหร่แล้ว
52 53ครับ 16ครับ
ชกมาถึงร้อยไหมเนี่ย
ไม่ถึงครับ
เท่าไหร่ได้
44ไฟต์ครับ
44เหรออย่าไปโกหกทางบ้านเขาไม่เชื่อหรอก44ไว้อย่างน้อยต้องมี60อ้าว3ไฟหลังชนะกี่ที
ใช่ครับ ชนะ2แพ้1ครับ
ล่าสุดเป็นยังไงชนะใคร
ชนะไทยงาม
ที่
ชุมพรครับ
ชุมพรวันนั้นช่างไหม
ช่างครับ
วันนั้นก็111เหรออ่ะลูกหลานจากจังหวัด
ใช่ครับ ชุมพรครับ
อ่ะคว้าเป็นครับเชียร์หน่อยได้ชุมพร
เต็มที่แน่นอนครับพร้อมชัยชนะกลับบ้านครับ
โอเคก็จุดนี้นะบ้าง
เดี๋ยวครับผมเพชรเกรียงไกรจิตรเมืองนนท์ครับ
วันนี้เจอใคร
เจอกล้าณรงค์
กาดรงค์นะไม่เคยชกนะมวยรอบนะวันนี้111มาเป็นไงบ้าง
ครับ ไม่เคย พอดีแล้วครับ
ซ้อมอยู่จิตเมืองนนท์นะ
ซ้อมจิต
กี่วันได้ซ้อมมา
3 อาทิตย์ได้
เราเป็นมวยไงฝีมือมวยหมัดมวยเข่า
มวยฝีมือครับ
ฝีมือนะเราสูงเท่าไหร่ครับ
163 164
น้ำหนักของเราปล่อยๆเท่าไหร่
54 55เลย
ปีนี้อายุเท่าไหร่แล้ว
อายุ17
ชกมาทั้งหมดเท่าไหร่มวย
60 70นะ
สามไฟหลังเป็นไงผลงาน
แพ้สองชนะหนึ่ง
ชนะกี่ ชนะหนึ่งแต่ว่า111ไม่ล่าสุด111ไหม
ชกเขา110ครับ
อ๋อเวทที่ต้องคุมไม่111เนี่ย
ก็คุมเยอะอยู่ 4 โล4
กี่โล
โล
ประมาณนี้ของนักมวยอ่ะเราเป็นคนจากจังหวัด
ครับ นครราชสีมา
อ่ะฝากไปกับเชียร์หน่อยคู่แรกครับ
ก็ฝากเป็นกำลังใจนะครับ วันนี้เต็มที่แน่นอนครับ
โอเคขอโชคดีน้องชาย
ครับ